สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องศีลนะครับโดยเฉพาะศีลห้า หลายท่านก็ ได้ยินกันบ่อยมากแล้วก็บางคนก็กำลังจะ ทดลองปฏิบัติดูนะครับว่า อานิสงส์ของศีลมันมีอย่างไรบ้าง มันจะเกิดผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับศีลเนี่ยถ้าแปลตามศัพท์นี่แปลว่าปกติ ก็คือความเป็นปกตินะครับโดยสภาวะความปกตินั่นก็คือว่าสภาพที่มันเป็นลักษณะทั่วไปของความเป็นมนุษย์เนี่ยควรจะเป็นแบบนี้นะ1 2 3 4 5มันก็เหมือนกับเป็นเกณฑ์การตัดสินเลยนะครับ ฉะนั้น ศีลทำไม ทุกคนต้องให้ความสำคัญเพราะว่าศีลนั่นคือ ระบบที่จะทำให้คนปกครองกันได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพิงไม่ต้องอาศัยกฎหมายก็ใช้ได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของคุณธรรมภายในที่มันเกิดขึ้น นะเพราะว่าไอ้ตัวศีลเนี่ยมันจะเป็น ความเป็นปกติของคนเราจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตเห็นไหมครับดังนั้นความเป็นผู้มีศีลเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่มีปกติที่งดงามขอบข่ายของศีลเนี่ย จึง เน้นไปที่ การรักษาพฤติกรรมมันก็จะทำให้เกิดจริยธรรมที่งดงามที่เราเรียกว่าจริยธรรมขั้นพื้นฐานก็ศีลห้านะครับถ้าทุกคนในโลกนี้รักษาศีลห้านะครับ สงครามก็จะไม่เกิด การห้ำหั่นเบียดเบียนกันก็จะไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยวาจาก็จะไม่เกิด เพราะเรื่องศีลน่ะมันเป็นเรื่องของการ รักษากายรักษาวาจาธรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักที่มนุษย์ทุกคนควรจะมี ดังที่ท่านบอกว่า ศีลเนี่ยเป็นหลักประกันทางสังคมที่ดีเยี่ยมศีลแต่ละข้อเป็นหลักประกันได้อย่างไร ศีลข้อที่1นะครับปาณาติปาตาเวรมณีก็คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพวกนี้ นะก็ถือว่าเป็นหลักประกันทางชีวิตนะครับ ศีลข้อที่2เป็นหลักประกันทางทรัพย์สินศีลข้อที่3เป็นหลักประกันทางครอบครัวศีลข้อที่4เป็นหลักประกันทางความน่าเชื่อถือหรือเครดิตนะครับศีลข้อที่5จะเป็นหลักของการปกป้องรักษาสุขภาพนะ หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าอันสุราเมรัยใครเสพติด พาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย1สินทรัพย์ของตนนั้นผันวอดวาย2อาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา3เจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ4คนตำหนินินทาพาอับเฉา5หน้าด้านนักหนาเวลาเมา6โง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นเอ่ยสีเลนะสุขติงยันติบุคคลจะไปสู่สุคติ ได้ก็เพราะศีลนะครับสุคติในที่นี้ก็หมายถึงทางดีไปในทางที่ดีไปสู่ในทางที่เจริญจึงเรียกว่าสุคติสุขแปลว่าดีงาม คติแปลว่าทางไปนะครับสีเลนะโภคสัมปทา บุคคลจะร่ำรวยหรือมีโภคสมบัติได้ หรือมีโภคสมบัติได้ก็อาศัยศีลนะครับ ต้องมีศีล เราดูศีลแต่ละข้อก็ได้ ถ้าเราเว้นได้สักข้อหนึ่งนะ มันจะประหยัดงบประมาณไปได้เยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะข้อที่5 ไม่ได้หมายถึงเฉพาะสุราเมรัยนะครับ แต่หมายถึงยาบ้า ยาไอซ์ เฮโรอีน สิ่งเสพติดทุกชนิดพวกกัญชาก็อยู่ในนี้นะครับ ราคาก็สมัยก่อนก็แพงเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็แพงนะ นั้นถ้าเรายกเลิกไปซะ ถือศีลไปซะสักข้อ2ข้อเห็นไหม จะทำให้เรามีเงินเก็บได้นะ ไม่สิ้นเปลืองแบบเปล่าประโยชน์นะครับ แล้วก็อานิสงส์ศีลข้อสุดท้ายก็จะบอกว่าสีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลจะไปสู่พระนิพพานได้ก็เพราะศีล โบราณอาจารย์ท่านจึงบอกว่าศีลส่งจะทำให้สูง ศีลปรุงจะทำให้สวย ศีลนำจะทำให้รวย ศีลช่วยก็จะทำให้รอดเห็นไหมครับ แล้ว ยังมี ปราชญ์ท่านอื่นๆนะครับ ท่านเขียนกลอนเอาไว้เยอะมากเลยที่เกี่ยวกับศีลนะครับ คนจะสวยสวยด้วยศีลไม่สิ้นสวย คนจะรวยรวยความดีมากมีค่า คนจะเก่งเก่งอภัยใจเมตตา คนจะกล้ากล้าลดชั่วกลัวทำเลว เห็นไหมครับ หรือในโครงโลกนิติก็บอกว่า อิทธินันจะทนังรูปัง สตรีมีรูปเป็นทรัพย์ ปุริสานังวิชาทนัง บุรุษคือผู้ชายมีวิชาเป็นทรัพย์ ภิกขูนันจะทนังสีลัง เห็นไหมครับ พระภิกษุสงฆ์มีศีลเป็นทรัพย์ ข้อสุดท้ายก็คือราชานันจะทนังพลัง พระราชาก็มี อำนาจเป็นทรัพย์ เนี่ยคือทรัพย์ของคนสี่จำพวกนะครับ เราจะเห็นว่า ในที่นี้ก็ยังมีเรื่องของศีลด้วยนะ ศีลเนี่ยเป็นทรัพย์ของพระภิกษุนะครับ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ท่านจึงเรียกว่าเป็น ผู้ทรงศีล ผู้รักษาพระธรรมวินัย ในตัวพระธรรมวินัยนั่นแหละก็คือศีลนะครับ เรื่องของศีล ถ้าชาวบ้านก็เรียกว่าศีล5 สามเณรก็เรียกว่าศีล10นะ พระภิกษุก็ศีล227 ภิกษุณีก็311แม่ขาวแม่ออกไปวัดก็เรียกว่าศีล8 ศีลอุโบสถก็ว่ากันไปนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ย ศีล5ก็คือหลักประกันทางสังคมที่ดีเยี่ยมนะครับ ถ้าหากทุกคนรักษาศีลได้เนี่ย จะทำให้ โลกนี้สงบสุขมากนะครับ แล้วปรากฏการณ์ทางสังคมวิกฤตการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฆาตกรรม การปล้นจี้ ชิงร้านทอง ขโมยของอะไรพวกนี้นะครับ ที่เห็นข่าว โดยเฉพาะในยุคสมัยปัจจุบันมันมีกล้องวงจรปิดนะก็ทำให้เราได้เห็นว่า พฤติกรรมการละเมิดศีลธรรมมันมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงกับบางคนต้องบอกว่าเป็นวิกฤตศีลธรรมนะจริงๆมันไม่ใช่วิกฤตศีลธรรมนะครับ เป็นวิกฤตคนขาดศีลธรรม คือคนไม่รักษาศีลไม่รักษาธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาพูดเรื่องศีลให้ฟังนะครับว่าแท้จริงแล้วศีลก็คือการรักษาปกติของความเป็นมนุษย์นะหลวงพ่อพุทธทาสยังบอกว่าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำก็เป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาพาคืนวันสุขสันต์เอ่ยระยะเวลาและก็ข้อจำกัดของคลิปวิดีโอนะครับ ก็เลย ทำให้ไม่สามารถนำมา ทำในคลิปเดียวได้นะก็จะพยายามทำคลิปต่อไปนะครับ มาเล่าสู่ฟังว่า จริงๆแล้วศีลธรรม มีความสำคัญอย่างไร กับมนุษยชาตินะครับ แล้วก็ถ้ามนุษยชาติทุกคนสามารถรักษาศีลได้ทั้งหมดทุกคนเนี่ยโลกนี้จะสงบสุขเพียงไรนะครับอันนี้ก็พบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ